หอมเหมือนขิงเลยนะคะ
แล้วก็ยก
ต้นเขาหอมมากนะคะหอมเหมือนขิงเลยนะคะ
สวงเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาทำการย้ายกระถางให้กับ ลิ้นมังกรดาบเงินนะคะ ลิ้นมังกรดาบเงิน ตอนนี้คลิปที่แล้วเราปลูกเขาผสมไว้กับสับปะรดสีนะคะ โดยเราเพาะเขาไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ เพาะเขาไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบห้อยแฝน แล้วเราก็มาแต่งกระถางใหม่ ตอนนี้เราต้องย้ายกระถางให้เขาแล้วค่ะ เพราะต้นเขาใหญ่มากนะคะ อยู่ในขวดน้ำไม่ได้แล้วค่ะ เขาต้องมีอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะย้ายกระถางแล้วก็แต่งมุมยังไงนะคะ ไปดูกันเลย แล้วก็เอาเขาออกมาเลยนะคะ เอาเขาออกมาเลย เอาเขาออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว เราก็เอาไปทำการ ย้ายกระถางให้เขาเลยนะคะ เรามีสองกระถางนะคะ กระถางนี้ก็เล็กเกินไปแล้วนะคะ กระถางนี้ก็เล็กเกินไป เราจะย้ายเข้ามาอยู่กระถางใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อให้เขาเป็นทรงพุ่ม แล้วก็จะไปแต่งมุมตรงไหนก็จะสวยนะคะ เพราะว่าสีใบของมังกรดาบเงินนะคะ ลิ้นมังกรดาบเงินนะคะ สีใบเขาสวยมากค่ะ สีใบเขาเป็นลายขาวอมเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เราดึงมาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ เราก็ทำการแซะเอาเขาออกจากกระถางนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ เราแยกหน่อเล็กๆของเขาไปเพาะอยู่ในขวดน้ำอัดลมนะคะ เราก็ยกขึ้นมาเลย อุ้ย ยกง่ายเลย นี่ค่ะ อันนี้ค่ะรากเขานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ รากเขางามๆเลยค่ะ แล้วก็มาใส่กระถางใหญ่เลยนะคะ กระถางใหญ่ เขาจะได้เป็นพุ่มสวยๆนะคะ ค่ะ เมื่อเราย้ายเขาลงมาแล้วนะคะ เราก็ เอาเขาออกจากกันก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะมาจัดมุมให้เขาสวยนะคะ นี่ค่ะ เราก็แซะหน่อเขาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาที่อยู่ในขวดน้ำอัดลมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็จะมาใส่ไว้รวมกันเป็นหนึ่งกระถางนะคะ พอเราไปแต่งมุมสวนตรงไหนนะคะ เพราะว่าใบเขาสีสวยจะได้เป็นพุ่มสวยๆนะคะ แล้วก็จัดแบ่งเลยนะคะ แบ่งกอเขาแบบนี้นะคะ แบ่งกอเขา นี่ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ ค่ะ เราแยกกอแบบนี้ไว้นะคะ แยกกอ แล้วเพื่อที่เราจะจัดมุมได้สวยนะคะ แล้วเราก็เอาที่อยู่ในขวดนะคะ ออกมาเลยค่ะ อยู่ในขวดนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ในขวดแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเขาถอดออกจากขวดนี้ เดี๋ยวเราก็ไปเพาะต้นอื่นต้องทำการผ่าขวดเลยนะคะ
เราต่อได้เลย
เนื่องจากว่าเขาแน่นมากนะคะ เราก็ทำการผ่าขวดเพื่อเอาหน่อเขาออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ผ่าไปเลย นี่เลยค่ะ แน่นมากนะคะ แน่นมากๆ ขวดเรามีเยอะนะคะ เราสามารถ นี่นะคะ เราสามารถเอาขวดอื่นๆมาเพาะได้อีกนะคะ แต่ขวดนี้ที่เราทำแบบแฝนไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าเราเอาเขา ค่ะออกมาแล้ว นะคะ เป็นรูปขวดเลยนะคะ หน่อเขาหอมเหมือนขิงเลยนะคะ ต้นเขาหอมมากนะคะ หอมเหมือนขิงเลยนะคะ
นี่นะคะ
เราต้องเอาที่เราออกจากกระถางออกมาก่อนนะคะ เนื่องจากว่า ต้นเขาสูงยาวนะคะ สูงยาว เราต้องเอาดินออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ที่เราออกมาเมื่อสักครู่นี้อยู่ได้นะคะ เมื่อเราเอาดินออกเล็กน้อยแล้วก็เอาขวดที่เรา ปลูกเพาะไว้ในขวดนะคะ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากิ่งที่เรา แยกจากกระถางมานะคะ มาใส่ด้านข้างนะคะ เพราะว่าต้นที่ออกมาจากขวดเขาจะเป็นทรงสูงสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นพุ่มสวยอยู่แล้ว เราก็เอาเขามาใส่ ที่ออกจากกระถางนะคะ เอามาใส่ให้เป็นทรงตั้งแบบนี้นะคะ จะได้สวยๆแบบนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราจัดมุมได้แล้วนะคะ เราก็เอาดินใส่เพื่อให้เขามีพุ่มสวยๆนะคะ ประคองต้นเขาให้ตั้งตรงสวยๆนะคะ จะได้เป็นพุ่มพอเราไปใส่ในกระถางนะคะ ก็จะสวยในกระถางแต่งมุมนะคะ ก็จะสวยนะคะ นี่เราใช้ดินเก่านะคะ ใช้ดินเก่าจากกระถางอื่นนะคะ เราใช้ซ้ำนะคะ ซึ่งดินเก่าของเราก็เป็นดินที่เราหมักไว้แล้วนะคะ เราก็จะได้กระถางลิ้นมังกรดาบเงินแบบนี้นะคะ อยู่เป็นพุ่มสวยๆแบบนี้นะคะ เราย้ายจากสองกระถางนะคะกระถางที่เราเพาะไว้ในขวดน้ำอัดลมแล้วก็ในกระถางเล็กๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่เขาน้อยไปนะคะ เราก็เลยย้ายมาอยู่ในกระถางเดียวแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้เลยนะคะ เราก็เอาไปแต่งมุมได้เลยค่ะ เราก็หากระถางสวยๆนะคะ เพื่อเอาไปสวมแล้วก็ตั้งมุมไหนก็จะสวยนะคะ เราก็จะได้กระถางสวยๆใบนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาสวมไว้ในกระถางนี้ พอเรายกกระถางไปแต่งมุมไหนก็สวยค่ะตอนนี้ให้เขาพักฟื้นสักเล็กน้อยก่อนนะคะ พอเราสวยแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปจัดมุมได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ พอสวมแล้วเขาก็จะไปสวมในกระถางเลยนะคะ
ยกสวย
นี่ค่ะ เราก็ยกสวมเลยนะคะ เราก็จัดมุมให้ดูสวยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ลิ้นมังกรดาบเงินสวยเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ
ค่ะสวยแบบนี้เลย
เราก็จะได้ลิ้นมังกรดาบเงินอยู่ในกระถาง ซึ่งเราสวมมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราเบื่อเราก็เปลี่ยนสีกระถางได้นะคะ เรามีกระถางหลากหลายสีเราก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็การยกไปแต่งมุมไหนก็จะสวยนะคะ เราใช้วิธีนี้นะคะทำให้ต้นไม้ของเราดูสวยและก็น่ารักไปแต่งสวยเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ